สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ FC ที่ติดตามให้กำลังใจ คนชอบเหรียญทุกคนทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนล คลิปนี้ มีเหรียญชนิด5 บาท ของรัชกาลที่ 9 พระเศียรใหญ่แบบบาง ที่ มีความผิดปกติไม่ธรรมดา และมีช่อง ประกาศรับซื้อ นะครับ ก่อนที่จะไปพบกับข้อมูล ของเหรียญ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา เช่นเคย ก็มาพบกับข้อมูลเหรียญ เหรียญนี้ เป็นปีพ.ศ. 2551 ทำไมเขาถึงประกาศรับซื้อ ก็ไปสังเกตพร้อมกัน ก็สังเกตอยู่ที่ตรงเลขหนึ่ง เลขหนึ่งไทย เลขหนึ่ง จะมี ความผิดปกติ นะครับจะมี ติ่งแหลม ออกมาตรงหัวเลขหนึ่ง นะครับ จะมีติ่งแหลมออกมาตรงหัวเลขหนึ่ง นะครับ ติ่งแหลมนะครับ จะนูนๆนะครับจะนูนๆขึ้นมานะครับ เห็นหรือยังครับนี่แหละนะครับคือเหรียญที่ทางช่องเขา มีช่องหนึ่งนะครับเขาประกาศรับซื้อ ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆพบเจอ ก็เก็บ นะครับอนาคต ก็อาจจะมีราคาแรงขึ้น ครับ ก็ไม่ชัดเจนเลยสักที ก็ต้องขออภัย นะครับกล้องไม่ซูม แค่นี้ก็ได้แล้ว นะครับดูให้ชัดเจน นะครับ ตรงหัวเลขหนึ่ง นะครับ นะครับตรงหัวเลขหนึ่ง จะมีติ่งแหลม นะครับแหละ ไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นนะครับ เกิดขึ้นจากการผลิต จากแม่แบบแม่พิมพ์ นะครับ ช่องสมาคมชาแนลไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ เป็นช่องที่ทำคลิปแนะนำ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญ เกี่ยวกับเหรียญแปลกเกี่ยวกับเหรียญพศหายาก นะครับ ช่องรับซื้อ ก็ไปติดตามทาง YouTube นะครับ ราคาซื้อขายก็ขึ้นอยู่กับคนซื้อคนขายตกลงกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ